สวัสดีครับคำปอยร้อยเรื่องมวยไทย EP ที่108คลิปนี้ขอนำเสนอ สมทรง เกียรติธรณี หรือผจญภัยเก่านั่นละ่ะ เป็นนักชกชาวอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นแควนแควนผู้แล้ว มีฉายาว่านักตัดไม้ลัมเบอร์แจ็คฟาดปากันกับเดวิดฮัมฟรีย์ชาวสหรัฐอเมริกา เพื่อบ่ให้เสียเวลาหาความรำคาญกับผมคำปอย ฝอยไปจมไปแบบภาษาอีสานเซินสระลา เอาละไหวคู่เงาะเงาะอยู่ในกางเกงแดงกับว่าแมนผู้ใด กับสมทรง เกียรติธรณีนั่นเอง เป็นยอดนักมวยผู้มีลำหักลำคนพิษมนุษย์มาหน้าเด้ เขาเรียกว่าเป็นโคตรมวยที่ จอมปราบมวยต่างชาติวันทไว้ในยุคก่อนนั่นน่ะในตำนาน มวยพันดุหุ่นมะขามข้อเดียวพูดแล้ว อดีตนักมวยไทยผู้นี้ก็ถือว่าแจ็คผู้ขายักมาหลายคนแล้ว ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย จัดการเรียบร้อย โดยเฉพาะสมทรงของเฮา บอนคนธรรมดาเด้เป็นคนบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นแก่นแก่นพูดแล้วไหมพูดแหละสั้นหัวจะบิ๊กนี่
La kickboxing WKA
ถือว่าเป็น
la boxe thaïlandaise.
มวยที่ชกกันเมื่อปี
Et je crois
2532 เนาะ
cet affrontement qui
หรือคริสตศักราช 1989พู้นแล้ว ที่ประเทศฝรั่งเศส กรุงปารีสพู้นแล้ว คู่ชกเพิ่นก็จะเป็นคนสหรัฐวะ คิกบ็อกซิ่งกติกานี่ก็2 นาที ยกหนึ่ง2 นาที พัก1 นาที
Oui,
โดยปกติอยู่สหรัฐอเมริกานี่ เดวิด
de la
เขาจะไม่เตะขาดิแต่ว่ามาตีอยู่ประเทศฝรั่งเศสนะ มีการเตะขาเจาะยางได้ เป็น
Et
เข้าทางของมวยไทยอย่างคุณ
c'est
สมทรง
Somsong et Humphries, il n'y a pas de protection de pied pour Somsong.
สมทรง ว่าไป ยกแหก ยกแรกแหกหมานเอาย่อย่อย่อ ตัวสั่นเนี่ยเฮ็ดจังไดบุญอ่ะ back kick พอแล้ว กวางเลี้ยวหลังบอกคันภาษาไทยเฮาถ้าแม่ไม้มวยไทยอันนี้ ของฝรั่งเนาะ เอา ว่าจังไดต่อบัดนี้โอ้ย ช่วงชกมันพอกับลูกแล้วบัดนี้พุ่นอ่ะตัวน้อยขาสั้นๆก้านข้อพุ่นนี่เป้าหมาย อ๋อเตะบ่ถึงขายาวซื่อๆใส่กางเกงเนาะพวกคิกบ็อกซิ่งเนาะ เอาออกมีมารยาทดีขอโทษมันนี่ จับขาเขาไม่ให้จับขานะผิดกติกา โอ้ยเขาเรียกว่า
C'est le David
เอาข้างสั้นไล่นะยกไหล่สูงๆขึ้นไว้นั่น
ce soir et
ถีบฉันตัวถีบก็บ่ถึงขายาวซื่อ
les Américains n'ont pas du tout
ๆเป็นหยังกางเกงเนี่ยคือยังดึงดูแท้นี่
des Thaïlandais.
ธรรมเนียมของคนไทยเนาะติดนิสัยอยู่ดึงกางเกงนี่แหละดึงจนเหลือเห็นกางเกงในผลบางคนก็ได้อ้าวย่อๆเข้าไปกำปั้นทันตัว
Très très peu en boxe thaï, donc
เบิ่งดูฉายาเพิ่น ได้มาเพราะโชคช่วยป่ะเนี่ย นักตัดไม้ ลัมเบอร์แจ็ค
Humphries de dos à l'écran.
ตัดไม้ยังไงก็ที่แม่นนี่ตัวเตะ เขาเรียกว่าเตะพับในเนี่ยโอ้ย
La dernière apparition d'un Américain en France, c'était le 25 février à Istres,
ล่มขอโทษที่ อาย ว่าจังไหน
championnat du monde face à Pascal Leplat.
ยับเข้าไป
Le combat avait duré 43 secondes. Pascal Leplat ayant été mis KO sur un crochet gauche.
นั่น ละ วัดด้วยเตะสันตัว สันก็กระเตะเท่าไรจังที่เขาถึงกตีมัดก็ได้ตัวนี้ไหม เตะป้อมเตะซ้ายน้ำ มวยซ้ายเนาะครับเนาะ กางเกงแดงเนี่ยแหละ สมทรงพอเลยเจ้าคงไม่รักเราจริงฮะว่าจังไหนขึ้นนิ่งเด้ เอ้ามัดสันตัว วันเตะได้อย่างเดียวที่มีมัดพร้อมมาได้พูดเอาละเว้ยเอาละเว้ยบ้านนี้
Les Américains n'ont pas du tout l'habitude de combattre
เอาละเว้ยคุณ
les Roy.
เดวิดฮัมฟรีย์ วิมารยาทดี
Dans son coin.
ทรงของมุมละมีการทักทายกัน slow motion เตะ เขาเรียกว่าตัดท่อน เอายกสอง เอาเตะนำทางก่อน ช่วงสั่นนี้จะได้ขานี่ยาวสุด เอา
Et Somsong monte ses épaules car il connaît la réputation de l'Américain au niveau de ses mains.
เยาะเข้าไป เย็บเข้ามากับเตะสกัดทันตัวโอ้ติดมัดทีนึงกระเด็นกระดอนที่ตามเตะโอ้ย
Il se méfie. Qui attaque
ขา สั่นๆไหม
sa petite taille.
เพิ่งได้ไหน ต้องเข้าวงได้อย่างเดียวนะ วางไหนคุณเดวิดเอ้าเตะสันตัว1 2 1 2อุ้ยลุยท้องแล้วลุยท้องโอ้ยเอาประคัดนาอีก
Et Somsong se protège bien.
เอา ถอยออกไป
Sort par
ตามเอาขึ้นตัวบัดนี้นั่นอุ้ยกันติดมัดนี่
Combat là.
วางไหนอ๋อสมทรงว่าจังไหน เตะเข้าไปตัวเตะเข้าไปเตะเข้าไป อันนี้32ปีที่แล้วนะครับปี32เพิ่นต่อยกันเอา แง่เข้าไปมุมไหน ตีสันตัว ซ้ายขวาซ้ายขวาโอ้ย ยังโดนยังเดินเข่าด้วยเนี่ย ยังเดินยังเข่า
Oui, touché,
บ่สน
aux jambes, fait très mal.
อัดไปอย่างเดียว2 นาทีเด้วันสามอุ้ยซ้ายขวา อุ้ยการลบหมัดครับ
Touché, heureusement, car
เป็นธรรมชาติมากเลยนั่นเห็นว่าเตะก็เตะหนัก ข้างบน หลอกต่อยหมัดนั่น
crois que si Humphries
ให้พะวงหมัดก็เตะตัดขานั่นตัว
il aura rapidement plus de jambes.
เตะเตะเตะวะอุ้ยปกัด
C'est ça les boxeurs thaï.
เตะตัดขานั่นแหละตัด โอ้ยมัดซ้ายต่อยหนามัดซ้ายต่อยหนาหลอกหลอกต่อยนั่นเห็นว่าจังหวะสองรอจังหวะสองนะเข้ามา นั่นรอจังหวะสองหลอยตีนะเขาเรียกว่าแล้วเตะขาอีกทีหนึ่ง ว่าจังไหน
A été touché.
ฮัมรีฮัมฟรีเอ้าโอ้โห
Aller jusqu'à la
กะการข้อดินขาน
Une fois de plus,
เห็นว่าตัวน้อยตัวสั่นนี่ก็ได้ ค้ำข้อเดียวแท้จริงเลยนี่ครับ เห็นบ่ นั่นซ้ายขวาอ่ะซ้ายซ้ายเจาะยางซ้ายบน <laughs> โอ้ขอโทษได้ขอโทษ โอ้ยมันระยะดีตีเขาแล้วก็ยังขอโทษเขาอยู่ เมดยกเขามุมพี่เลี้ยงปฐมกัน
Emballe complètement le
ให้น้ำให้ท่าไป
très nombreux.
งัดฟันยางออก ว่าจังได โอ้บ่ไหวหรอกพี่มันเตะขาไหมอยู่ประเทศเฮาเขาไม่ให้เตะขามาฝรั่งเศสนี่เตะขาวะนี่แหม ก็บ่ได้รองรับไว้นี่แหละครับลองมา slow motion เปี้ยงข้างบนซ้ายบนก่อนวางไหนบัดนี่ โอ้ซ้ายอีกสันตัว โอ้ยยืดเตียว <laughs> ตัวสั่นก็ นี่วัดระยะก่อนวัดระยะบ่ออกเอายกได้เนี่ย ยกสามสันตัวบัดนี่ โอ้ยจังหวะนั่นเอาแล้วบัดนี้ เขาเรียกว่า จอมตัดไม้นี่แหละคือการตัดขานี่แหละตัดขาย่อส่วนให้มันเท่ากันนี่ ไล่ปี้เข้าไป เตะขาอีกสันตัว เตะขาอีกสันตัวจอยางเต็มที่เลยฝรั่งเศสนี่มวยไทยนี่ดังขนาดตั้งแต่พุทธผาดน้อยเอ้ย โอ้บัดนี้วางไหนกรรมการนับ2 3 4 5 6 7 8สู้ตัวเนาะ สู้บ่ ก็สิสู้แล้วครับเจ็บขานิดเดียวนึงว่าซั่นเอา ว่าไหนกรรมการ คือท่วงโดนแท้ นับฮอดแปดแล้วก็ลุยต่อสันตัวขา บุ้ยมีการขอตัวได้ <laughs> บุ้ย ถ้าโดนก้านข้องานนี่มันยังสวยงามเลยเตะหมุน360องศาเด้นี่เตะอีกแล้วบุ้ยบัดนี้ว่าจังไดลุกวะ คือลุกยากเลยเด้อบัดนี้ เตะตัดขา เอานับไปกรรมการ ฮะ บ่ยกบ่มีการตอบสนองเอาชนะสันตัวแบบเนี้ย คันยกแขนขึ้นพร้อมที่จะชกอันนี้บ่ยกแขนขึ้นไหมก็ถือว่ามวยไทยอยู่ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยโดยพุทธผาดน้อยวรวุฒิเนาะเข้าไปเมื่อปี2523ไปเผยแพร่ศิลปะมวยไทยอยู่พุ่นเปิดโรงยิมเป็นครูฝึกสอนจนโอ้อุ้มบ่ขึ้นเท่านั้นหนัก เป็นครูฝึกสอนแล้วมีค่ายมวยเป็นโรงยิมของต่างศิลปะการต่อสู้บ่ว่าจะเป็นพวกคิกบ็อกซิ่งหรือเทควันโดหรือยูโดหยังก็แล้วแต่ได้ปิดโรงยิมมาเปิด ยิมมวยไทยเยอะแยะเลยประเทศฝรั่งเศสทำให้แม่ไม้มวยไทยของเขาเกิดขึ้นเขาเรียกว่า มวยไทยเกิดขึ้นณยุโรปณตอนนั้นแหละวันต่อไปโดยพุทธผาดน้อยวรวุฒิเป็นผู้ ไปเผยแพร่มีคู่มวยต่างๆเข้าไปหลายครับอันนั้นก็คือประวัติความเป็นมาของมวยไทยอยู่ยุโรปเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็ ฮัมฟรีเพิ่นมาต่อยอยู่ประเทศฝรั่งเศส อยู่อเมริกาเขาไว้เตะขาเด้คิกบ็อกซิ่ง ห้ามใส่ศอกกติกาอยู่นี่โอ้คันให้ใส่ศอกคือที่มวนครับ ตีเขาก็บ่เห็นตีเด้ล่ะคือนี่แม่นห้ามเขานำเนาะ
Ou en kickboxing.
เอาเป็นอันว่าชนะตัวสิมีภาพสโลโมชันอีกบ่ล่ะ มีอีกตัวเนี่ยเตะตัดในด้วยเนี่ยโอ้ยเนี่ยเขาเรียกว่า จอมตัดไม้อ่ะ นี่เห็นว่า นักตัดไม้ลัมเบอร์แจ็คโอ้ยลงอัญญะตัดพับในนี่เจ็บคักเลยครับ
Gaucher.
สูงบันไดกระซาม ตัดขาได้กับตัวทอกันที่ก็ขอแสดงความเสียใจไปยังคุณ สมทรง เกียรติธรณีญาติพี่น้องเพิ่นเนาะเหลือไว้แต่ประวัติ ความทรงจำกับลูกหลาน ซึ่งตอนนี้ท่านได้เสียชีวิตไปแล้วนั่นเองครับ เป็นคนอำเภอบ้านไผ่เนาะ ก็ยังถือว่าโจทย์จานมีชื่อเสียงมากที่สุดในแถวยุโรปหรือสหรัฐอเมริกาก็แล้วแต่ที่เพิ่นไปต่อยโดยเฉพาะแถวยุโรป ชื่อเสียงนี่โด่งดังเลย เป็นเขาเรียกว่าเป็นโมเดลสำหรับคนไทยที่ตัวเล็ก คือในฉายาแจ็คผู้ฆ่ายักษ์วันต่อไป ขอขอบคุณสำหรับคำปอย100เรื่อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย